สวัสดีค่ะ ช่องแอนนาพาเลาะไต้หวันค่ะ วันนี้นะคะ อากาศก็แบบว่า หนาวหนาวเริ่มหนาวมาแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตว่าแอนเริ่มแบบว่าใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็มีผ้าพันคอแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็มันก็ยังไม่หนาวมากนะคะ เพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มนะคะ ก็จะแบบว่าจะเย็นสบายๆ อากาศแบบนี้ค่ะกำลังดีเลยค่ะ และผลไม้ที่มากับหน้าหนาวก็คือ อ่าเกาลัดนะคะ ทุกคนที่ไต้หวันเนี่ยเกาลัดนี่แบบว่าแพงมากเลยนะคะ เพราะว่าไต้หวันจะไม่มีเกาลัดนะคะ ไต้หวันเขาจะนำเข้าเกาลัดมาจากเมืองจีนนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยค่ะแอนไปซื้อเกาลัด <laughs> ไปซื้อเกาลัดที่ตลาดมานะคะ ได้ถุงเนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งอ่ะ ถุงนี้นะคะ ราคาร้อยหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามานับดูกันนะคะ ทุกคนว่า เกาลัดร้อยหนึ่งเนี่ย เนี่ย ถุงเนี่ย จะได้กี่เม็ดนะคะ มานับพร้อมกันค่ะทุกคน หนึ่งเม็ด สอง สาม สี่ ห้า สี่สิบเก้าเม็ดนะคะทุกคน โอ้ร้อยหนึ่งได้สี่สิบเก้าเม็ด ตกลูกละเกือบ ตกเม็ดละเกือบสองบาทแน่ ถ้าเกาลัดเม็ดเล็กๆนะคะ ทุกคนมันก็จะหวานนะคะ จะหวานแล้วก็อร่อย แต่ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่หวานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื้อเขาจะเยอะ เม็ดเล็กๆเนี่ยเนื้อจะอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการกินนะคะ ทุกคนวิธีการเทาะเมล็ดออกนะคะ ว่าต้องเทาะยังไงเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นวิธีเทาะเมล็ดออก เดี๋ยวแอนจะเทาะเมล็ดให้ดูนะคะว่าเขาเทาะกันยังไงเขาจะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะคะ ทุกคน มีนี่ เป็นฟันแบบนี้นะคะเป็นฟันแหลมๆแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นที่ที่คว้านเอาเนื้อออกนะคะ เดี๋ยวแอนจะทำให้ดูนะ เนี่ยค่ะแล้วก็แบบ แกะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ บีบออกอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็เอาตรงเนี้ยนะคะคว้าน คว้านเอาเนื้อเขาออกมา อันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะมันก็เลยดูแบบแห้งๆหน่อย เนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหม
好热呢。
อืมอร่อย哪有好热好冷呢我很冷呢อาเฉียนบอกว่าร้อน เพราะว่าเมื่อแกเมื่อกี้น่ะ แกเตรียมของ ไว้สำหรับกางเต็นท์คืนนี้ แอน แอนนั่งนั่งรอแกเหอะ เพราะว่าแอนก็เตรียมไม่รู้ไม่รู้จะเตรียมอะไรบ้างนะคะ อืมอร่อย อร่อยมาก หวานมากค่ะทุกคน หวานแล้วก็หอมมาก หืม เนี่ยแกะอย่างนี้ได้อย่างนี้เลยค่ะ 老公吃一口
一口。
一口吃一口来吃แกะให้ อืม ออกมาแบบนี้เลยค่ะโอ้ 好吃，很甜哈，อร่อยมาก
要泡茶吗？
好啊。
嗯，对，这个一百一耶，看一下。
อันนี้เปลือกมันนั้นก็จะเอาทิ้งเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายค่ะ ตรงนี้เขาก็มีหญ้ามีอะไรก็ให้เขาเป็นปุ๋ยสำหรับหญ้านะคะ เดี๋ยวแอนขอตัวไปกิน เกาลัดก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย